สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองชุมพร ภูมิใจเสนอ เกษตรเมืองพาทัวร์
EP 4 ประกวดวิสาหกิจชุมชนดีเด่นระดับจังหวัด ประจำปี 2568 สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองชุมพร ร่วมต้อนรับคณะทำงานการประกวดวิสาหกิจชุมชนดีเด่นระดับจังหวัด เพื่อลงพื้นที่เก็บข้อมูล พิจารณาคัดเลือกการประกวดวิสาหกิจชุมชนดีเด่นระดับจังหวัด ประจำปี 2568 ซึ่งวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกษตรกรทำสวนกล้วยตำบลถ้ำสิงห์ เป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนดีเด่นระดับอำเภอเมืองชุมพร โดยมีกิจกรรมหลักคือ ปลูกกล้วยหอมทองคุณภาพ ปลอดสารเคมี ได้มาตรฐาน GAP รวบรวมผลผลิตมาคัดบรรจุส่งออกไปยังประเทศญี่ปุ่น กิจกรรมรองคือ รวบรวมกล้วยทุกชนิดส่งขายภายในประเทศ เช่น กล้วยน้ำว้า กล้วยไข่ และกล้วยเล็บมือ เพื่อให้ผลผลิตของเกษตรกรขายได้ทุกลูก พร้อมจำหน่ายให้ผู้ประกอบการคัดบรรจุและแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ และพัฒนาต่อยอดแปรรูปกล้วยหอมทองที่ไม่ได้ขนาด เป็นผลิตภัณฑ์กล้วยหอมทองทอดกรอบ เป็นการเพิ่มรายได้ สร้างงาน สร้างอาชีพให้กับคนในชุมชน ณ ที่ทำการกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มเกษตรกรทำสวนกล้วยตำบลถ้ำสิงห์ หมู่ที่ 3 ตำบลถ้ำสิงห์ อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพรค่ะ